ก็ต่อจากเมื่อวานครับ เมื่อวานก็ทุบนะครับ อ่าการย้ายประตูนะครับ ทุบแต่วันนี้ก็ตั้งวงนะครับ ตั้งวงกบนะครับ ตั้งวงกบ โอ้กว่าจะตั้งเซตได้นะ ก็ต้องยิงเลเซอร์นะครับเนาะ อ่า ทำประตูนี่ก็เป็นเรื่องครับ อ่าก็จะมีเสาเอ็นนะสองขนาบข้าง วงกบนะครับ ส่วนตั้งบนนะครับตั้งบนวงกบนั่นก็จะมีทับหลังนะครับ อ่าทับหลังแหม สิบห้าเซนนะครับ แต่สิบเซนก็ จะได้แล้วครับ ก็ ก็ต้องทำแบบก็ต้องไปเจ้าแบบมานะครับถ้าเรามาไผบ่อยากเจ้าก็ทำเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องการความรวดเร็วก็เลย ต้องใช้เจ้าแบบ สำหรับท่านใดสนใจนะครับเนาะย้ายประตูหรือว่าทำต่อเติมบ้านนะครับ ติดต่อได้เลยครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ติดก็ติดต่อช่างพจน์ทีมงานช่างพจน์ได้เลยนะครับอ่าขอขอบคุณล่วงหน้าครับผม ยินดีรับใช้บริการ นี่ <laughs> ขอบคุณครับฝากเอาไว้ครับ